ที่ผ่านมานะครับ ก็คืออาทิตย์ก่อนเนี่ย มันมีการเทของราคาไปตั้ง เป็นล้านจุดนะครับ บัญชีนี้ฝากเข้าไปที่ สองพัน นะครับ ตอนนี้ก็ กำไรมา สอง สองร้อย กว่าเหรียญก็คือราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมให้ดู MyFXBook แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ผ่าน ประสบการณ์ที่มันทุบล้านจุดมาด้วยนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงเนาะ อ่า เราเจอดอดาวมาที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ อธิบายฟังก์ชันเสริมนะครับ เป็น S Produce Money เวอร์ชัน ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งทำการ debug ระบบบางอย่างจากตัวเวอร์ชัน ศูนย์ศูนย์สาม ซึ่ง ฟังก์ชันหลักๆในการใช้งานเนี่ย ผมจะไม่พูดถึง ในคลิปนี้นะครับ ให้ท่านย้อนกลับไปดูฟังก์ชันหลักว่ามีอะไรบ้างในเวอร์ชัน ศูนย์ศูนย์สาม ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมจะอธิบายว่า มันมีอะไรเพิ่มเติมมาจาก เวอร์ชันเก่าบ้างนะครับ แล้วก็ วิธีการเทรด และการใช้งาน นะครับ หรือการแก้ปัญหาเวลาที่เราไปเทรดในสนามจริง ซึ่ง มันก็จะมี หลายปัจจัยที่มารบกวนตัวระบบนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ติดตั้งตัว EA ปกติเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของ Input กันก่อน ในส่วนแรกที่มีการแก้ไขนะครับ เรื่องของการ max จำนวนออเดอร์ก็คือผมจะรวมไว้จุดเดียวนะครับ ซึ่งชื่อ มันก็จะเขียนไว้ว่า max number of order นะครับ เป็น buy กับ sell ก็คือ มันจะแบ่งเป็น อย่างละ สิบ สิบ นะครับ ก็คือถ้าเราใส่เลข สิบ เข้าไปเนี่ยก็คือเปิด buy ได้สูงสุด สิบ ออเดอร์ เปิด sell ได้สูงสุด สิบ ออเดอร์นะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ ก็เหมือนกันนะครับ max buy กับ sell อย่างละ ยี่สิบ ออเดอร์แบบนี้นะครับ ซึ่งค่าเดิมผมจะใส่ไปที่ สิบ จากนั้นนะครับ ถ้าเราจะเปิดใช้งาน ให้เจ้าตัว maximum order หรือ max number of order เนี่ยทำงานนะครับ ให้ใช้วิธีการมาเปิดที่ Trade Panel ตรงนี้นะครับ มันก็จะมี Message Box ขึ้นมาถามว่า คุณต้องการเปิด การทำงานของ Max Order จริงหรือไม่นะครับ เราก็กด ตกลงเข้าไปนะครับ กด yes เข้าไป ฟังก์ชันนี้ก็จะถูกทำงานนะครับ ก็คือจะมีการ max จำนวน order ที่เราจะเปิด order ต่อมาครับก็คือมาดู อีกจุดหนึ่งที่แก้ไขขึ้นมานะครับ ก็คือในส่วนของ ฟังก์ชัน distance นะครับ ได้มีการเลื่อน ขึ้นมานะครับทำให้ หาได้ง่ายขึ้น เพราะว่าโดยส่วนมากเนี่ยเราจะปรับหลักๆอยู่ สอง ตัวนี้ นอกนั้นจะเป็นฟังก์ชันที่เสริมขึ้นมาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายที่มีการปรับนะครับ ก็คือในส่วนของ อาร์ เอส ไอ ซึ่งของเดิมเนี่ย อาร์ เอส ไอ จะถูกเปิดให้ทำงานไว้นะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ย อาร์ เอส ไอ จะถูกปิดไปก่อน แล้วก็ การปิดของ อาร์ เอส ไอ ในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะไม่มีการดึงข้อมูล อาร์ เอส ไอ อยู่พื้นหลังนะครับ ก็คือจะปิดเกี่ยวกับการคำนวณ หรือการดึงข้อมูลในการคำนวณของ อาร์ เอส ไอ เนี่ย คือปิดออกไปทั้งหมดเลย ซึ่งในเวอร์ชันเก่า ต่อให้เราจะปิดหรือเปิด อาร์ เอส ไอ มันก็จะมีการรันหรือดึงข้อมูลของ อาร์ เอส ไอ อยู่ในพื้นหลัง ซึ่งมันทำให้ตัวระบบ robot trade ของเราเนี่ย มันมันหน่วงมันช้านะครับ ตรงส่วนนี้ผมก็คือถ้าปิด อาร์ เอส ไอ ก็คือไม่ต้องมีการดึงข้อมูล อาร์ เอส ไอ ออกมาเลย หากท่านจะเปิด info ของ อาร์ เอส ไอ ให้แสดงผลเพื่อใช้ประกอบการเทรดก็เปิดเป็น True นะครับ แล้ว อาร์ เอส ไอ ก็จะขึ้นมาประมวลผลที่หลังนะครับ ตรงส่วนนี้ผมจะ ปิดก่อนก็คือใช้เป็น ตั้งเป็น false นะครับ ทีนี้เรา มาลองทดสอบตัวระบบนะครับ จากการ backtest ดูว่าการทำงานของฟังก์ชันเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจะใช้เป็น Auto Distance เหมือนเดิม แต่ว่าอย่างในตอนของ คู่ที่จะ backtest เนี่ยมันเป็น อี ยู เนาะ ผมจะ ใช้ เอ ดี อาร์ ที่เป็น Auto Distance แต่ว่าเป็นการหาร สาม นะครับ ก็คือ บล็อก เอ ดี อาร์ เนี่ยไม่ว่า เอ ดี อาร์ ที่มันคำนวณมาได้เท่าไหร่ ก็คือตัวเลข distance จะถูกนำมาหาร สาม เพื่อให้ระยะที่มันถี่ขึ้นนะครับ อลองทดสอบกัน โอเค ในนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า เอ ดี อาร์ เนี่ยคือค่าเฉลี่ยการวิ่งของราคานะครับ มันแสดงค่ามาที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งมันมีโอกาสที่จะสวิงอยู่ในกรอบนี้นะครับ หรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้ มันแล้วแต่สถานการณ์ว่ามีข่าวหรือเปล่า แต่ว่า เอ ดี อาร์ ที่คำนวณออกมาได้ ห้าร้อยยี่สิบห้า จากนั้นจะถูกหาร สาม นะครับทำให้กำหนด Auto Distance ออกมาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุดในการเปิดออเดอร์ ผมจะเริ่มแล้วนะครับ ก็คือกดส่งออเดอร์ออกมา ทีนี้ ถ้าเราเปิด Max Order เดี๋ยวผมจะให้มัน วิ่งไปให้สุด ของตัว Max Order นะครับ ซึ่งเราเซตค่าโรงงานไว้ที่สิบ นะ แป๊บหนึ่ง ขอผมเปลี่ยนเป็นห้าดีกว่าเพราะว่ามัน ช้าไป โอเคครับเราเปลี่ยนเป็นห้าละ เปิด Max Order นะครับแล้วก็ส่ง Order ออกมา อ่า อ่าโอเคหมดละ ฟังก์ชัน Maximum Order ก็ทำงานปกตินะครับก็คือหยุดไว้ที่ห้า ก็จะไม่ออก pending ออกมาอีกนะครับ อ่าแล้วในกรณีที่ เราอยากส่งออกมาต่อนะครับ ตัวระบบ distance ที่แก้ไขขึ้นมาก็คือว่าในกรณีที่ ของเดิมเนี่ยถ้าเกิดกรณีกระชากหรืออะไร ก็แล้วแต่ในเวอร์ชั่น หลังๆจาก ศูนย์จุดศูนย์สี่ เนี่ย ถ้าเราส่งออเดอร์เข้ามาใหม่นะครับ อ่าอย่างนี้เห็นไหมครับ มันจะมีการ modify ตัว pending ขึ้นมาได้ในเวอร์ชันนี้ก็คือจะมารักษาระยะบล็อก ของตัว auto distance ที่เรากำหนดให้ขึ้นมานะครับ อ่าผมเปิดใหม่ปุ๊บ มันก็จะส่ง อออกมาอ่าอันนี้ยังไม่ได้เปิดเนาะ เดี๋ยวผมติด max ไว้ใหม่ อ่าแบบนี้นะครับก็คือเปิดไปแล้วนะ buy sell แล้วทีนี้เราอยาก หยุดการ ทำงานของ max order ก็คือจะเปิด order เพิ่มนั่นแหละเรามากด มันจะทำการส่ง ส่งเจ้าตัว pending ออกมานะครับเมื่อกี้อยู่ในจุดนี้เนาะ จุดนี้ จากนั้นระยะมันไม่ได้ ตัวระบบก็จะทำการ modify นะครับตัว pending เพื่อให้มาอยู่ ระยะ distance ตามบล็อกที่กำหนดนะครับในฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวนี้ อ่าทีนี้เดี๋ยว เรา ปิด ตรงนี้ไปก่อนนะครับจะได้ไปดู สนามจริง ว่า เอาระบบไปเทรดกับสนามจริงแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่ง ไปดูตัวที่ผมวาง ยี่สิบเก้า คู่ก่อน นะครับ เริ่มที่ทองยัง ไม่มีอะไร ตัวนี้ผมยังไม่ได้เปิด Max Order นะ อันนี้ก็ ยังไม่มีอะไร ยู แคท ก็ไม่มีอะไร เอ็น ยู เอ็น เจ อ่าทีนี้ เอ็น เจ นะครับ คือมันมีการแตกของออเดอร์เนาะเดี๋ยวเรามาดูว่า มันเกิดเพราะอะไร เราจะเลื่อนตัว panel ออกมาทางขวานิดนึงนะครับ สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้ อ่า ทีนี้ ทำไมออเดอร์มันถึงแตกนะครับ แล้วตัว pending เนี่ยมันก็ยังจับ ตามระยะของ buy กับ sell เนาะ ผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเซิร์ฟเวอร์ของโบรกเกอร์นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูจุดนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวผมเปิดปากกาขึ้นมาแป๊บหนึ่ง จุดนี้เป็นจุดที่เริ่มเปิดออเดอร์นะครับ buy sell จากนั้นเมื่อวานเนี่ยระยะ distance เนี่ยซึ่งผมใส่ เอ ดี อาร์ หารสองนะ มันวาง pending มาที่จุดจุดนี้ กับจุดนี้ นะครับ แล้วมันก็ยังไม่ได้เปิดออเดอร์ วันต่อมานะครับ EA ทำการ modify pending ออกมา มันเอา pending มาวางไว้ตรงนี้ แต่มีการดีดของราคา ดีดตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือออเดอร์มันต้องตีคู่กันแบบนี้แหละ มันต้องจับกัน แต่ผมไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่เซิร์ฟเวอร์โบรกเกอร์หรือเป็นที่ไหนนะ ให้ดูกันชัดๆว่านี่คือเป็นสิ่งที่รบกวนระบบมากๆ มันเปิด sell แต่ order buy ทั้งๆที่ ราคาไม่ได้ไป อ่า อันนี้เรา pending เมื่อวาน ราคายังไม่ได้ไปถึงจุดนี้เลย นะครับ แต่ order buy เราถูก recode มาเปิดตรงจุดนี้ อ่า order buy นะครับ ถูก recode มาเปิดราคาตรงจุดนี้ คืออะไร ทั้งๆที่แท่งเทียนยังไม่ไป มันก็อาจจะเป็น ข้อผิดพลาดของทางโบรกเกอร์ ก็ได้ ผมไม่แน่ใจ อันนี้ไม่ได้โทษใครนะครับ แต่ในกรณีที่เราเจอปัญหาแบบนี้เนี่ย เราจะแก้ยังไง มากกว่า เอาเบื้องต้นก่อนนะครับ ผม จะทำการปิดออเดอร์ คลิกขวาเข้าไปเลย คลิกขวาที่ออเดอร์นะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็ปิด ปิด buy จากนั้นเนี่ย มันจะมี modify เนี่ยกลับมาใหม่นะครับ แต่ว่าเนื่องด้วย lot size เนี่ยมันอาจจะผิด ผมจะกด delete ตัว pending ทั้งหมด เวอร์ชันนี้ ไม่มีปุ่ม delete pending เนาะ ไอชุดนี้เดี๋ยวผมจะ delete ออก เฉพาะข้างบนเนาะ ลบมันออกไปก่อน แล้วเดี๋ยว EA มันจะส่งออกมาใหม่นะครับ แล้วก็ปรับระยะให้ใหม่ อ่า lot size จะได้ถูกต้อง ไอ้ที่ cut loss หรือขาดทุนไปเนี่ยในคู่นี้เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ เซนไม่เป็นไร เรา แก้ปัญหาตรงจุดนี้ไปก่อนก็ได้ เพื่อที่ ออเดอร์มันจะไม่แตก อีก จะทำให้มันพัวพันไป ข้างหน้านะครับ มาดูคู่อื่น อันนี้ก็ยังปกติ ปกติ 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 อันนี้ก็ยังตีคู่ปกติ ถือว่าไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ปกติ นะครับ สังเกตว่า auto trade ผมไม่ได้เปิดนะ ผมเทรดหลายคู่ อันนี้บวกแล้วสองเซนนะครับ ผมเก็บกำไรไว้ก่อนก็ได้ นะครับ อ่า เก็บกำไรไว้ เสร็จแล้ว มันก็จะเก็บ เงินเข้าไปในช่อง cash นี้เนาะ ผมก็จะปิด ลบไอ้ object ตรงส่วนนี้ออกนะครับ แล้วก็กด ส่งออเดอร์เข้ามาใหม่ อ่า แล้วก็จะดูเก็บไอ้ รอยลูกศรพวกนี้ไว้ เก็บ object พวกนี้ไว้ ไว้ดูว่า เราเปิดจุดไหน มัน modify ไปยังไง เกิดอะไรผิดพลาดขึ้น อ่า อันนี้ก็ปกติ แล้วก็บวกขึ้นมาสองเซน ผมเก็บไปก่อนก็ได้ หรือใครจะไปรอเก็บเยอะกว่านี้ก็ได้ อันนี้ผมทำให้ดูนะครับ ว่าใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้ อ่า แล้วก็ delete object ออกไปนะครับ เสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนที่ เราจะส่งออเดอร์ใหม่นะครับ ให้ตัว info ตรงนี้เนี่ยมันเคลียร์เป็นศูนย์ให้หมดก่อน แล้วค่อยส่ง เพื่อการทำงานของระบบที่เสถียรนะครับ อ่า อันนี้ก็ปกติ อันนี้ก็ ปกติออเดอร์ยังคงตีคู่กันอยู่ไม่มีปัญหาอะไร อ่าแบบนี้ นะครับ อ่า อ่าอันนี้ก็ยังรักษาบล็อกอยู่ปกติ Profit Max Max ขึ้นมาที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง ผมเก็บไปก่อนก็ได้นะครับ อ่าแบบนี้เคลียร์เป็นศูนย์กด delete object แล้วค่อยมาส่ง ราคาใหม่ก็ได้ อ่า ยังไม่มีอะไรนะครับ อ่า ต่อมามาดู ชุดที่ผมวางเข้าไป สิบห้าคู่นะครับ ซึ่ง เพื่อที่จะให้ทำกำไรได้เร็วขึ้นเนี่ยผมลดตัว ออเดอร์ per per เอ ดี อาร์ เนี่ย ให้เหลือสามนะครับ ก็คือให้ distance มันถี่เข้ามาหน่อยเพื่อที่จะทำกำไรได้ เร็วขึ้นสำหรับสิบห้าคู่ พวกนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร นะครับ เดี๋ยวผมจะดูเพิ่มเติมนะครับว่า มันมีอะไรตรงจุดไหนที่ต้องได้แก้ไขเพิ่ม เพื่อที่จะอัพไปเป็นเวอร์ชันห้า ก็ได้เพราะว่าเห็นแล้วแหละว่าเราต้อง ทำปุ่ม delete pending ขึ้นมาอีกปุ่มหนึ่งนะครับเพิ่มเข้าไป เดี๋ยวใช้เวอร์ชันนี้ไปก่อนใช้วิธีแก้ไขแบบที่ผมทำให้ดูไปก่อนเนาะ อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวให้มันบวกเยอะๆก่อนดีกว่า ทีนี้ เรามาดูตัวสำคัญที่ทำกำไรให้เราตอนนี้นะครับก็จะเป็น บิตคอยน์นะครับ อันนี้ จี เจ อ่า Bitcoin นะครับ ก็ Bitcoin เนี่ย มันมีการวิ่งที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็ Fix Distance ไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน สำหรับบัญชีนี้นะ ที่มันยังพอรับความเสี่ยงได้ แต่ว่า ถ้าท่านเอาไปใช้เองเนี่ยไปพิจารณา Fix Distance ที่ สองหมื่น หรือ สองหมื่นห้าพัน นะครับ เพราะว่าอย่างวันก่อนๆที่ผ่านมานะครับก็คืออาทิตย์ก่อนเนี่ย มันมีการเทของราคาไปตั้ง เป็นล้านจุดนะครับดูนะ จากจุดนี้มาจุดนี้เนี่ยเป็นล้านจุดเลย ซึ่ง ก็ยอมรับ จริงๆว่า ก็ ค่อนข้าง อันตรายแล้วก็แย่มากนะครับแต่ว่ายังดีที่ว่า เรายังช่วยกันดูอยู่นะครับแล้วก็ปิดเก็บกำไรไปได้ พอสมควรแต่ว่าความเสี่ยงก็ เยอะเหมือนกันนะครับถ้าราคามันเทแบบนี้บ่อยๆแต่วันสถานการณ์ที่ปกติหรืออะไรเนี่ยมันไม่มีปัญหา ตัวนี้ยังใช้อยู่เวอร์ชั่น ศูนย์ศูนย์สอง ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็คืออาจจะ ลำบากหน่อยในการใช้งาน เพราะว่าฟังก์ชันมันไม่ได้ครบเดี๋ยว ปิดอีกชุดนี้ถ้าไม่ลืมก็จะเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวมาดูพอร์ตที่ มัน เป็นทีเด็ด คือทำกำไรได้เยอะนะครับ มันทับเซิร์ฟเวอร์กัน เนาะ อ่า อ่า ตัวนี้ก็คือ สองพัน เหรียญนะครับ สองแสน เซนลงมาเทรด ปัญหาก็ยังไม่ค่อยมีแต่ว่า อันนี้เนี่ยเปิด buy แต่ไม่ยอมเปิด อ่าเปิดออเดอร์ sell ทำให้ส่ง buy เข้าไปนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของ ตัว spread ที่มันถ่าง bid กับ ask ออกไปนะครับถ้า ยังเป็นแบบนี้อยู่มันอาจจะปิดกำไรได้ยากสักหน่อย ก็ค่อยดู บัญชีนี้ฝากเข้าไปที่ สองพัน นะครับตอนนี้ก็ กำไรมาสอง สองร้อยกว่าเหรียญก็คือราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมให้ดู MyFXBook แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ผ่าน ประสบการณ์ที่มันทุบล้านจุดมาด้วยนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงเนาะ เราก็เจอดอดาวมาที่ สี่ จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่กำไรก็ทำมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับ ตัวนี้เดิมทีเนี่ยวางทองเข้าไปด้วยนิดนึงนะครับ แต่ก็ เอาทองออกไปละเราจะเทรดแต่ บิตคอยน์อย่างเดียวนะครับเพื่อให้ควบคุมสถานการณ์ได้กับบัญชีที่เทรดตัวนี้ สำหรับท่านที่ อยากดูผลงานหรือ MyFXBook ของเรานะครับก็ สามารถมาขอดูได้นะครับแต่ว่าตรงที่ผมแชร์ออกไปเนี่ยมันแชร์ได้ไม่หมด อ่ามันก็จะมีพวกที่ ไม่ได้เปิดแชร์มันมันเยอะ ประมาณนั้น ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ